สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ ชุดที่เป็น สอง ตัวล่างนะครับเดี๋ยวซูมมันชัดขึ้นนะครับ ชุดที่เป็น สอง ตัวล่างของนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งเส็งบ่ายนะเป็นชุดเลข สอง ตัวล่างนะครับรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ เป็นหุ้นรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายนี่ยังยังถูกอยู่ต่อเนื่องนะครับ เพียงแต่รอบบ่ายมี สาม รอบครับมันจะผิดน้อยหน่อยนะครับ นะครับ ตั้งแต่ต้นปีผิดอยู่แค่ หก วันนะครับ นะครับ เป็นวันวันอังคารเป็นเลขล่างที่ สี่เก้า นะครับ สี่เก้า นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ สี่เก้า รูดเออบวก ยี่สิบสี่ ก็ได้ ได้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม นะครับ แล้ว สี่สิบเก้า ลบ ยี่สิบสี่ ก็คือ ก็คือ สอง สองห้า นะครับ ส่วนท่านที่จะรูดน้อยตัวนี้หรือว่ารูดน้อยตัวกว่านี้ หรือว่าจะตัดตัวอื่นออก ตัวที่มัน เลขออกเมื่อวานเลขต่างๆ ออกก็ลองลองพิจารณาดูเอาตามอัธยาศัยนะครับ นะหุ้นรอบบ่ายแล้วมาลุ้นกันนะครับ ว่าหุ้นรอบบ่าย เดือน มิถุนายนนะครับ ผิดอยู่วันเดียววันที่สี่นะครับ แล้วมาดูว่าจนถึงสิ้นเดือน จะผิด อีกวันวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายที่เดือนแล้วจะถูก จะผิดจะถูกหรือเปล่านะครับ ซึ่งผลของเดือน เดือนพฤษภานี้คือถูกถูกทั้งเดือนนะครับ จะมีมาผิดวันที่สี่มิถุนาวันเดียวนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมา ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันวันอังคารนะครับ